โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับแอดก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับเข้า True Money Wallet นะครับซึ่งแอดลองถอนไปยอด 500 เนี่ยคือสามารถถอนได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนธนบัตรสีเขียวตัวนี้เนาะ การเล่นการทำงานของแอปนี้นะครับเป็นการที่เรากดเริ่มเกมเนาะแล้วก็ตรงเหรียญตัวนี้นะครับสามารถถอนได้เช่นกันเนาะ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับยังไม่มีแอปนี้นะตัวนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยเนี่ยจะเห็นคำว่าลิ้งค์ดาวน์โหลดแอปเนาะเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับกดดาวน์โหลดได้เลยเนาะ พอเรากดปุ่มดาวน์โหลดไปนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปหน้าต่างเป็นการติดตั้งส่วนตัวแอปเนาะแล้วก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยจากติดตั้งเสร็จกดเปิด เข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดเปิดเข้ามาแล้วตัวนี้อย่าลืมลงทะเบียนนะครับด้วย Facebook อะไรให้เรียบร้อยนะหลังจากที่เลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกนะครับประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัว ID ตัวนี้นะครับ ตรง 30 ตัวนี้เนาะกดเข้าไปเนาะแล้วก็ใส่ ID คำเชิญตามผมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 34490226 นะครับจากนั้นกดส่งได้เลยเนาะตอนนี้จะเป็นธนบัตรเขียวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นธนบัตรที่แอดถอนไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้ดูเนาะก็คือหากเราทำครบนะก็คือผ่านไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ที่เราจะทำให้มันสำเร็จนะตัวนี้จะมีการชวนเพื่อนแล้วก็การทำภารกิจรายวันเนาะหากทำครบนะก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนาะก็คือ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะประมาณนี้นะในส่วนของแอปนี้นะครับซึ่งการทำเงินการทำงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับการเล่นการทำงานก็จะเป็นการที่เรากดเริ่มเกมตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ปล่อยในสองรถประมาณนี้เนาะถ้ามันมีให้เราเลี้ยวนะครับเราก็สามารถเลี้ยวได้เนาะอันนี้ก็คือ อ๋อก็คือหยุดได้นะ อย่างนี้คือไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวแอดจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้ากดหยุดนะครับมันก็คือหยุดนะ กดแตะนะครับมันก็คือหยุดนะครับ นี่เราสามารถชะลอความเร็วได้นะครับประมาณนี้เนาะ เขาก็จะสอนเนาะช่วงแรกๆนะครับเขาก็จะสอนนะครับว่าเล่นยังไงนะครับนี่ผ่านแล้วเนาะจะได้เป็นเหรียญมาแล้วก็ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับ ซึ่งในส่วนชิ้นส่วนตัวนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ ตรงรถนะครับสี ตัวนี้นะครับเขียวๆฟ้าๆมุมขวาเนาะเรากดเข้าไปเนาะก็จะมีในสองการ ที่เรา จะทำยังไงก็ได้นะครับให้เหรียญตัวนี้มันเพิ่มเนาะเพื่อรอการชำระนั่นเองเนาะก็ ถ้าเกิดใครที่มันขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้ดูนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วเราก็สามารถกดได้นะครับแล้วก็ จะได้ในสองธนบัตรเขียวด้วยนะครับก็จะได้ชิ้นส่วนจากการเล่นเกมจากการชวนเพื่อนอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็เล่นไปเรื่อยได้นะครับก็การเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็นแอปมาใหม่นะใครที่ อยากจะหารายได้เสริมเนาะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆนะครับเพิ่งมาใหม่เลยนะครับผ่านแล้วนะครับ ก็คือเล่นประมาณนี้เนาะนี่นะครับรถของคุณน้ำมันหมดเนาะตัวนี้เราสามารถ บวกได้นะตัวนี้เราสามารถ จะเสียก็ได้นะหรือใครจะดูโฆษณาเพื่อเพิ่มน้ำมันก็ได้นะเดี๋ยวแอดจะลองกดเสียดูนะครับ นี่ตรงยอดธนบัตรของเราก็จะถูกลดออกไปเนาะจากเมื่อกี้มี81นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเพราะงั้นเนี่ยก็ ลองเข้ามาดูนะครับในส่วน ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนการทำงานหลักๆก็จะมีตรงงานประจำวันนะครับที่เราสามารถทำได้นะนี่ก็จะมีงานประจำวันการชวนเพื่อนการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปหรือการ ดูวิดีโอสะสมครบ5ครั้ง10ครั้งนะครับเล่นผ่านระดับ10 30อะไรประมาณนี้เวลาออนไลน์30อะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมากดเปิดกล่องด้วยนะเพราะเราจะได้ชิ้นส่วนมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ การทำเงินทำงานหลักๆมีประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรางวัลเนาะสำหรับใครที่ เล่นผ่านระดับ15ผ่านระดับ30ผ่านระดับ60นะครับก็จะได้เป็นธนบัตรเขียว50นะครับ ก็จะประมาณนี้นะก็เป็นเกมมาใหม่นะครับ2025นะเป็นการที่เราเล่นเกมนะครับซึ่งตอนนี้แอดอยู่ที่ระดับ8เนาะก็การเล่นงานหลักๆประมาณนี้ใครที่ มีเหรียญตรงนี้นะครับตัวนี้ สำหรับใครที่ยังงงนะว่ามันถอนยังไงตอนนี้แอดมี27 บาทนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าพอเรากดออกมาเนี่ยมันมี73เนาะตัวนี้เรากดเข้าไปปุ๊บจะเห็นได้ว่าเหรียญทองของเราเนี่ยจะมี27แล้วก็45ด้านล่างนะเรากดเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่ เรารอ การ ถ้ามันเต็มหลอดตัวนี้ครบ200เนี่ยเราก็ เหมือนจะได้รับเหรียญเนาะตัวนี้จะเป็นการสุ่มนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เกมเป็นเกมมาใหม่นะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับส่วนนี้จะเล่นก็เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตแปะลิ้งค์ดาวน์โหลดไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับสามารถกดดูได้เลยนะครับใต้ คลิปเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนการอัปเดตล่าสุดใครที่ มีคำถามตัวไหนนะครับหรือมีคำเชิญรหัสคำเชิญของตัวเองนะตัวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปหรือแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปเลยนะครับเพราะว่าส่วนนี้ใครที่เป็นสายฟรี หรือสายชวนเพื่อนนะตัวนี้ก็ ในส่วนธนบัตรเขียวเนี่ยน่าจะถอนได้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตนะในคลิปหน้าว่าถ้าถึงยอดปุ๊บนะครับสมมติถ้าถึงยอด300เนี่ย เรากดถอนไปแล้วนะครับจะมีภารกิจเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก็จะมีกฎการถอนด้านล่างสามารถมาอ่านได้ นะครับสามารถชำระเงินได้ทันทีนะครับเมื่อถึงยอดกำหนดเนาะส่วนข้อ2เนี่ยช่องด่วนนะจะทำการชำระเงินทันทีนะครับภายใน1นาทีถึง3วันนะครับทำการเนาะถอนเงินได้ไม่จำกัดต่อวันอะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นกฎการถอนนะเดี๋ยวมาดูนะว่าหากเราเก็บถึงยอดแล้วนะครับมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับแอดก็อยู่ที่74บาทก็ยังไม่สามารถถอนได้นะครับใน2ยอดตัวนี้เนาะแต่ว่ายอดเหรียญเนี่ยสามารถถอนได้แล้วนะครับก็การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ยังเล่นไม่เป็นเดี๋ยวในส่วนของทางแอปเนี่ยเขาก็จะสอนอยู่เนาะก็เป็นการที่เราเลื่อนหน้าจอนั่นแหละอันนี้คือผ่านนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะก็การอัปเดตล่าสุดนะครับก็ยังเล่นได้ปกติเพราะว่าเพิ่งเป็นแอปมาใหม่เนาะก็ ฝากกดไลค์เริ่มกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเวลาที่อัพคลิปก็จะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ